จังหวัดสมุทรปราการจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนา ถวายแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ นายสุภมิตรชินศรีผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรปราการพร้อมด้วยข้าราชการและประชาชน เข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตภาวนาแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 และเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติ มหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร 29 เมษายน 2567 ณ วัดบางพลีใหญ่ใน พระอารามหลวง ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพระราชเสนาบดีเจ้าคณะจังหวัดสมุทรปราการ เป็นประธานในพิธีฝ่ายสงฆ์นำสามเณรจากโครงการบรรพชาสามเณรภาคฤดูร้อน เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เข้าร่วมภายในพิธี นายณัฐพงษ์สงวนจิตผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานในพิธีสวดพระปริตรและเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอ เจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูล สิริวิบูลราชกุมาร ซึ่งสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดร่วมกับคณะสงฆ์ร่วมกันจัดขึ้นที่ศาลาการเปรียญวัดบางปรือตำบลห้วยแร้งอำเภอเมืองจังหวัดตราดโดยมีพระบุรเขตธรรมคณีเจ้าคณะจังหวัดตราดมหานิกายนำคณะสงฆ์จากวัดต่างๆข้าราชการและประชาชนเข้าร่วมพิธีเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ทางด้านพระราชปริยัติวัชราจารย์เจ้าคณะจังหวัดปราจีนบุรีและนายรณรงค์นครจินดาผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีเป็นประธานพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารณวัดใหม่กรงทองอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรีโดยมีนายพงศิษฐ์เนื่องจำนงนางจารุณีกาวินรองผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีพร้อมด้วยส่วนราชการประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรีและคณะสงฆ์ร่วมพิธี และที่วัดสระแก้วพระอารามหลวงนายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นประธานในพิธีลงนามถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติสมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมางกูลสิริวิบูลราชกุมารเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์